สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมามื้อนี้แนวแซ่บนำกันค่ะพี่น้องค่ะตำเล็บมือนางค่ะพี่น้องโอ้ อวบๆใหญ่ๆเลยเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ปาดน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมาแซ่บๆนำกันกับพี่น้องค่ะมากับลูกสาวค่ะ โรยเม็ดกระถินด้วยนี่มามาพี่น้องมามาลงมือลูก น้ำลายแตกพี่น้อง เด้อค่ะมาเด้อ โอ้ยอวบๆใหญ่ๆพี่น้องโอ้ย อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม ผักค่ะ อืม แซ่บ สดน้ำนัวกันพี่น้อง อืม เม็ดกระถินค่ะ แซ่บมาก ผักจากสวนค่ะ ผักจากสวน เอาเลยลูก แซ่บ อวบๆใหญ่ๆ จับน้ำนัวก่อน ว้าว มามาพี่น้อง ฟินมาก แซ่บ ตำเองค่ะ ตำเองกินเองแซ่บเอง แซ่บครับ ผักลวก อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม ปาด จำนำหน่อยอืม อืม แซ่บมาก ผักสดๆจากสวนค่ะ อืม อืมพี่น้องแซ่บคัก น่ากินมาก ยังไงค่ะ อืม อืม สุดๆเลย แซ่บมาก เด้อพี่น้องมาเด้อ มาค่ะมาพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมาแซ่บๆค่ะ